แซ่บมากจ้า โมอมีนาเสิร์ฟบิกินี่สีเหลืองเว้าสูง อวดหุ่นเฟิร์มสุดเซ็กซี่ บอกเลยว่าลุคนี้ทำเอาแฟนๆตายเรียบสำหรับนักแสดงสาวโมอมีนาพินิจเพราะเมื่อเจ้าตัวออกมาอวดรูปแซ่บๆในอินสตาแกรมเมื่อไหร่ ก็ทำเอาไอจีไฟลุกท่วมตลอด อย่างล่าสุดสาวโมก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง เพราะครั้งนี้เจ้าตัวมาในลุคเซ็กซี่เกินลิมิต ด้วยการสวมชุดว่ายน้ำสีเหลืองสดใส ที่แหวกเว้าสูงอวดเรียวขาขาว เผยให้เห็นรูปร่างสุดเฟิร์ม อกเอวสะโพกมาเต็ม งานนี้ทำเอาแฟนๆใจละลายกันเป็นแถวๆ เข้ามากดไลค์ให้กระหน่ำ พร้อมชื่นชมความสวยแซ่บของสาวโมอย่างถล่มทลาย